ทุกคนครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในงาน GrabThumbsUp Award สองพันยี่สิบสอง กันแล้วนะฮะ ก็แขกผู้มีเกียรติของเราร้านค้าต่างๆ ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะฮะ ส่วนด้านหลังนี่เวทีของเรายิ่งใหญ่อลังการมาก เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดูว่าพองานเริ่มแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ไปกันเลย
ก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเจ๊ไข่นะคะ เจ๊ไข่ก็จะไม่หยุดพัฒนานะคะ จะเอาสิ่งแปลกๆ ใหม่ ๆ มาให้ลูกค้านะคะ จะพัฒนาไปกับ Grab ด้วยค่ะ
เรารู้สึกเอ่อรางวัลนี้ไม่ได้ได้เฉพาะอ่าการทำงานของอิซาโอะนะคะก็ขอบคุณความร่วมมือของ Grab แล้วก็ขอบคุณที่สุดเลยก็คือลูกค้าทุกคนนะคะของ Grab ที่ช่วยอุดหนุนร้านเรามาตลอดค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
รู้สึกดีใจครับ มันไม่ใช่เป็นผลงานของผมคนเดียว แต่เป็นผลงานของทีม Grab Food แล้วก็ทีมงานนานาของทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นบาริสต้าผู้ประกอบการในด้านอื่น ก็เป็นผลงานของทุกคนเลยครับ
นี่เลยครับคือความประทับใจของ partner ของ Grab ของเราทุกร้านกันเลยฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดอยากจะลองทานนะสามารถสั่งได้ทั่วประเทศเลยนะฮะในหมวดของ Grab Thumbs Up นะฮะตรงไอคอนกดเข้าไปเลย เรามีส่วนลดต่างๆเพียบเลย ฝากไว้ด้วย Facebook Fanpage ของ GrabTH นะครับ วันนี้ผมพัฒนภัทรครับลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ